ค่าเงินบาทเรานี่ก็อ่อนยกยาบเร็วมันค่อนข้างเร็วนะจาก32บาท37ใช่ไหมที่ไปแข็งสุดเนี่ย
อืมนะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนาะ
ครับ ครับ
แป๊บเดียวบาทกว่านะอาจารย์
อืม ครับ
ก็อาจจะเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อะไรต่างๆด้วยแล้วก็ ภาพในเรื่องของตัวกระแสเงินที่ไหลเข้ามาในเอเชียที่อาจจะน้อยลงบ้างจากเรื่องของการที่อเมริกาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเขาดูดีเกินคาดเนอะใช่ไหมฮะตัวเรื่องของการจ้างงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยทำให้
อื ม มันดูดีนะอืม
200,000 กว่าตำแหน่งซึ่งในมุมผมว่ามันก็ดีจริงแหละนะฮะแต่ว่า ตัวเลขนี้มันก็มีความผันผวนไม่ค่อยแน่นอนสูงนะครับผมก็คงต้อง จับตามองในระดับหนึ่งนะครับตัวที่เราอาจจะเชื่อได้มากกว่านะครับผมในระยะสั้นก็คือเรื่องของตัว ภาพอัตราว่างงานซึ่งก็ลดลงนะครับผมจากประมาณ 4.2 ก็ลงมาเหลือ 4.1 อะไรต่างๆนะครับผมนะก็
อืม
ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของตลาดแรงงานแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าไปแกะดูไส้ในก็ยังพบว่า sector ที่ยังแย่นะครับผมการจ้างงานติดลบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาคการผลิตนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องของตัวด้านการขนส่งนะครับแล้วก็เรื่องของตัวลูกจ้างชั่วคราวนะครับผมนะซึ่งพอเป็นภาพเช่นนี้มันก็บ่งชี้ว่าภาคการผลิตเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาต่อเนื่องถ้าไปดูเรื่องของตัวดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมหรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อด้านภาคอุตสาหกรรมนะฮะตัว PMI ด้าน manufacturing เนี่ยก็ยังเป็นทิศทางที่ชะลอตัวทั้งตัว เขามี2ดัชนี ISM กับโอเคไม่เป็นไรก็คือพูดง่ายๆคือชะลอต่อเนื่องนะครับผมก็คงต้องจับตาในมุมนั้นนะครับผมมองว่าไอ้ภาพนี้เนี่ย ถ้าในเรื่องของตลาดแรงงานที่มันดูดีเนี่ยนะครับผมก็อย่างหนึ่งก็คือเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
ในเรื่องเชิงโครงสร้างในระดับหนึ่งนะก็คือพูดง่ายๆคือคนอเมริกันเนี่ยเขา ยุคเรื่องของสังคมสูงวัยเขาก็มากขึ้นก็เหมือนทั่วโลกใช่ไหมฮะก็คือคน baby boomer เนี่ยคนที่60กว่าเนี่ยก็มีจำนวนเยอะขึ้นนะเกษียณอายุเยอะขึ้นพอดี
ครับ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาก็เก็บเงินไว้ระดับหนึ่งเขาก็มีเงินเก็บมีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลือกมาใช้ชีวิตบ้างมาจับจ่ายบ้างเราก็เลยเห็นพวกการจ้างงานที่เป็นฝั่งด้านบริการพวก healthcare นะครับพวกหมายถึงด้านสาธารณสุขนะฮะด้านเรื่องของการสันทนาการ
อืม
leisure and hospitality นะครับผมนะยังปรับตัวดีขึ้นอยู่นะครับผมก็คือคนดูแลสุขภาพมากขึ้นไปหาหมอบ่อยขึ้นก็ความต้องการในแรงงานเหล่านี้ก็เยอะขึ้นหรือว่าคนออกไปใช้ชีวิตไป
ครับ
รักษาสุขภาพเดินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ ตัวเรื่องของด้านเกี่ยวข้องกับด้านนี้ด้านฟิตเนสอะไรต่างๆมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เป็นภาพเช่นนั้นเลยแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยเราก็ยังคงมองภาพเช่นเดิมว่าตัวเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะชะลอลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมแล้วก็เป็น room ที่ทำให้
อืม
เฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้ต่อเนื่อง และก็น่าจะลดยาวนะครับผมนะบางช่วงมันอาจจะดีบ้างในเรื่องของตลาดแรงงานบางช่วงแย่บ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าจริงๆถ้ามองในแง่นี้ภาพในปัจจุบันเนี่ยทางฝั่งของอเมริกาก็เหมือนจะเป็น Goldilocks เลยนะครับผมคือเศรษฐกิจดูเหมือนไม่ได้แย่มากเท่าไหร่นะครับผมก็อาจจะเริ่มชะลอบ้างนะแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยลดลงนะทั้งที่มีสถานการณ์สงครามตะวันออกกลางอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตัวเรื่องของราคาน้ำมันมันพุ่งจนแบบแตะ90
อืมอืม
100อะไรเงี้ยนะจนกระทั่งกระทบต่อในเรื่องของการราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศเขานะฮะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เสี่ยงมากผมมองว่าเรื่องของตัว
อืม
กระแสเงินที่ เรียกว่าเข้าตลาดเกิดใหม่น้อยลงเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจีนด้วยนะฮะเมื่อวานนี้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนออกมานะครับผมซึ่งจะเรียกว่าไม่มีก็ว่าได้นะครับผมมีการประกาศออกมาแต่ว่า
บอกมันน้อยไปเหรอ
พูดง่ายๆก็คือเป็น ใช่คือจริงๆคือพูดง่ายๆคือไม่ได้มีตัวใหม่แต่ว่าบอกว่าจะเอาเงินในงบประมาณปีหน้านะครับผม100,000 ล้านหยวนนะฮะเอามาใช้ปีนี้ในเรื่องของกระตุ้นการลงทุนมากขึ้นโครงสร้างพื้นฐาน
ฮะ
basically ภาพหลักๆคือแค่นี้เลยครับคือเอางบปีหน้ามาใช้นะก็แปลกดีในกระบวนการงบประมาณของเขาเนอะก็สามารถดึงงบปีหน้ามาใช้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่า
อืมอืม
คือที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้าที่เขาจะปิดคือช่วงที่ผ่านมาจีนเขาปิดหยุดยาวไปใช่ไหมฮะเขาหยุดวันหยุดของเขา
ฮะฮะ เป็น Golden Week อืม
ใช่ใช่พอก่อนหน้านั้นนะถ้าเราจำกันได้เนี่ยเขามีมาตรการการเงินมหาศาลใช่ไหมลดดอกเบี้ยโน่นนี่นั่นผมก็มาเรียนทั้งสองท่านในรายการใช่ไหมฮะแล้วก็
อืมอืม
แต่อย่างที่เรียนไปทุกคนก็รู้กันว่ามาตรการการเงินเนี่ยมันได้ผล ในระดับหนึ่งไม่ได้มากเพราะว่าหลักๆเนี่ยคือต้องเน้นในเรื่องมาตรการการคลังเพราะว่าคนยังกังวลอยู่ในเศรษฐกิจต่อให้ดอกเบี้ยลดขนาดไหนอะไรต่างๆอัดฉีดขนาดไหนคนไม่กู้ก็มันก็ไปไม่ได้ก็คือมันต้องให้รัฐบาลเป็นคนใช้นะครับผมซึ่งรัฐบาลก็มีแผนว่าก็คือมีลีกหรือว่ามีกระแสข่าวมาจากรอยเตอร์บอกว่าตัวกระทรวงการคลังเนี่ยกำลังจะมีแผนออกพันธบัตรใหม่มูลค่าประมาณ
อืม ฮะ
2.8 แสนล้านดอลลาร์หรือประมาณ2ล้านล้านหยวนนะฮะซึ่งวงเงินก็ประมาณ1ตีเป็นต่อ
อืม
GDP ประมาณ 1.6% ซึ่งไอ้ตัวนี้คนก็รออยู่แต่บางคนก็คิดมากกว่านั้นว่าโอ้ยอาจจะไปเป็นระดับ10 ล้านล้านหยวนเลยก็ว่าได้นะครับคือเป็นแบบบาซูก้าสุดๆเลยเพื่อพอ
อืม อืม
จะได้มาคล้องกับเรื่องของการเงินที่เขากระตุ้นเต็มที่ใช่ไหมแล้วก็มีไอ้กองทุนมาซื้อหุ้นอะไรต่างๆคือแบบเฮ้ยมันก็บูต่อไปได้ปรากฏว่าอย่างที่เรียนไปก็คือมันก็ช็อตนะมันก็ออกมาแสนล้านอ่ะคือน้อยกว่า
ฮะ
<laughs>
อ่า
ที่รอยเตอร์พูดเยอะนะครับผมพอรอยเตอร์พูด2ล้านล้านใช่ไหมออกมาแสนล้านแล้วก็เป็นเงินของปีหน้ามาใช้ด้วยก็คือแล้วก็นอกจากนั้นก็คือเป็นแผนที่บอกว่าให้ไอ้งบปีนี้ที่มีการตั้งเป้าแล้วเนี่ยแล้วรัฐบาลท้องถิ่นเขาเบิกจ่ายได้ค่อนข้างน้อยก็ให้เบิกจ่ายได้มากขึ้นนะตอนนี้เหลือวงเงินอยู่ประมาณ
ฮะ อืม
290,000 ล้านคุณก็รีบไปออกพันธบัตรพิเศษมาซะแล้วก็เพื่อจะกู้เงินแล้วก็เอาเงินมาใช้อะไรต่างๆซึ่งที่ผ่านมามันเห็นภาพว่ารัฐบาลท้องถิ่นก็ไม่ค่อยได้ทำตรงนี้มากนะครับผมเราเห็นเรื่องของ
อืม
Fixed Asset Investment ในการลงทุนสินทรัพย์ถาวรอะไรต่างๆเนี่ยมันชะลอลงเยอะนะครับผมชะลอกว่าที่หลายฝ่ายคาดนะค่อนข้างเยอะฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่เรามองก็คือว่าพอรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเขาเหนื่อยแล้วหนี้เขาโอ้โห ปู
ฮะ
พอกพูนจนไม่รู้จะพอกพูนยังไงแล้วมันทำให้หนี้โดยรวมทั้งประเทศเนี่ยไม่ว่าจะหนี้รัฐบาลกลางรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็
อืมอืม
รัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆรวมๆแล้วมันถึง 310% GDP ไอ้ 310% GDP นี่มันแทบจะสูงที่สุดในโลกแล้วมั้ง
โอ้ โหนี่มหาศาลเลยเนาะอืม
ใช
อืม่
มันเขาก็เลยไม่กล้าที่จะก่อหนี้เพิ่มขึ้นท่ามกลางเรื่องเศรษฐกิจที่ยังค่อนข้างซึมเศร้าฉะนั้นมาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกไปเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ผล ไอ้ตัวรัฐบาลกลางเองก็ไม่กล้าที่จะใช้มาตรการเพิ่มอีกเพราะว่าหนี้ก็เต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็มันก็ขัดกับตัวแนวคิดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ว่าจะใช้เป็น
อืม อืม
common prosperity นะฮะแล้วก็เน้นในเรื่องของ ก็คือให้เติบโตอย่างเท่าเทียมอันนี้อันที่1และอันที่2ก็คือเน้นในเรื่องของการภาคการผลิตที่เขาเรียกว่า high quality growth model นะฮะก็คือไปเน้นในเรื่องของการผลิตโซลาร์เซลล์ในเรื่องของตัว
อืม อ่าอ่า
EV ในเรื่องของแบตเตอรี่อะไรต่างๆคือให้เงินสนับสนุนด้านนั้นมากกว่าที่จะมาให้เงินกับเรื่องของประชาชนในการเอามาใช้จ่าย มาตรการมันก็เลยไม่ work และ demand ฝั่งด้านจีนก็ยังแผ่วอยู่ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นภาพว่าทำให้คนกังวลในภาพเศรษฐกิจโลกมากขึ้นน้ำมันที่คุณรัชพลพูดเมื่อกี้นี้ว่าราคามันเริ่มลงเนี่ยมันลงเพราะอย่างนี้ถึงแม้ว่าความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางยังมีก็ตามนะครับผมฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นผลว่ามันเหมือนภาพคือจีนก็เป็นพี่ใหญ่ในตลาด EM ใช่ไหมในตลาดเกิดใหม่เนี่ยเมื่อจีนดูแผ่วลงใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เงินที่ไหลเข้าตลาดเกิดใหม่โดยภาพรวมมันน้อยลงไปด้วยนะครับผมมันก็เลยเป็นภาพเช่นนี้ครับผมครับ
อืม อืม
อืม
ก็เลยหุ้นห่างเสงลงเลยแต่เซี่ยงไฮ้ยังขึ้นอยู่นะ
ใช่ คือเซี่ยงไฮ้นี่เขาปิดมานานใช่ไหม Golden Week ต่างๆเนี่ยฉะนั้นพอเปิดมาเขาก็เลย catch up กับห่างเสงที่ก่อนหน้านี้ห่างเสงคือของฝั่งฮ่องกงเนี่ยมันขึ้นมาแรงมาก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
อืม
เมื่อวานนี้มันก็เลยตกมา 4.6% โทษครับ ลงถึง 9.4% นะครับผมก็
อืม
เรียกว่าลดจากไอ้ที่เคยได้มาเยอะๆเนี่ยมาแทบจะหมดแล้ว นะครับผมคือตัว
คืนหมด
คือหมดใช่ใช่แต่ของเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขายังหวังว่าขึ้นต่อเพราะว่าขึ้นได้เพราะว่าที่ผ่านมาในช่วงหยุดไปเนี่ยมันไม่ได้ขึ้น ก็เลยคล้ายๆมา catch up ในมุมของนักวิเคราะห์ตลาดเนี่ยนักกลยุทธ์เนี่ยเขามองภาพประมาณอย่างนั้นแต่ก็ในระยะต่อไปก็อย่างที่เรียนไปถ้าในมุมผมนะหรือว่าในมุม
อืม อ่า
InnovestX ที่เรามองเราก็มองว่าเฮ้ย คือจีนก็ไม่ได้แย่มากแต่ว่าภาพระยะยาวเนี่ยจริงๆอย่างที่เราคุยกันมาตลอดแล้วว่าการแก้ปัญหามันต้องแก้ในฝั่ง demand ไม่ได้ฝั่ง supply ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
พอเขาไม่ได้แก้ในฝั่ง demand ซึ่งมันก็ใช้เงินเยอะมันก็ทำได้ยากก็จริงอ่ะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจก็มีแนวโน้มชะลอต่อเนื่องแล้วก็ยังเจอปัจจัยข้างนอกใช่ไหมไอ้ตัวสงครามการค้าที่เรียกว่า China de-risking อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองคือเศรษฐกิจโลกที่กำลังชะลอลงมันก็จะทำให้จีนเนี่ยในระยะต่อไปการที่จะมาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่าอ่า
มาสามารถฟื้นได้เหมือนสมัยช่วงปี 1617 นี้เขาแย่นะครับแต่กลายเป็นว่า
อืม
17 ต่อ 18 เนี่ยโลกมันฟื้นแต่เขาซึ่งส่งออกได้เยอะมันก็เลยฟื้นตามเขาก็เลยดีขึ้นมากแต่พอพอดี 1819 มาเจอทรัมป์ซะนี่นะครับผมก็เลยเจอสงครามการค้าก็เลยเริ่มแย่ลงนะครับผมก็แต่คราวนี้มันไม่มีอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ผมเพราะธีมที่เรามองว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะเริ่มชะลอลงก็เนี่ยเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนขึ้นภาคการผลิตก็ยังแย่อยู่นะครับผมตัวเรื่องของดัชนีการผลิตอะไรต่างๆก็เริ่มเห็นสายที่เริ่มชะลอลงค่อนข้างมากก็คงต้องจับตาต่อเนื่องในจุดนั้นครับผมครับ
อืม อืมส่วนบ้านเราล่ะอาจารย์เดี๋ยวจะประชุมกนง.ละแนวโน้ม
อืม วันที่16ใช่ไหม
อ่า
ครับ
ครับสัปดาห์หน้า
ก็ ในมุมของเรานะครับผมถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจไทยนะฮะก็อาจจะเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ยตัวเลขถ้าดูรายเดือนของแบงก์ชาติของสสคเนี่ยจริงๆ ตัวเลขล่าสุดเดือนสิงหาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับผมการท่องเที่ยวก็เริ่มชะลอเพราะว่าเป็น
อืม
low season นะฮะตัวเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็กลับมาหดตัวอีกนะครับผมการลงทุนภาคเอกชนก็ลดลงอีกนะครับผมจะมีแต่การส่งออกที่ดีซึ่งเฮ้ยมันสวนกันใช่ไหมการผลิตแย่แต่การส่งออกดีมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าส่งออกก็คือส่งออกสินค้าคงคลังที่มีอยู่นะฮะช่วงที่ผ่านมาก็มีสินค้าคงคลังเหลืออยู่รวมถึง
อืม อืม
พวกเกษตรและก็อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ยังมี demand อยู่เหลือๆอยู่บ้างก็รีบส่งออกไปด้านนั้นแต่การผลิตใหม่ไม่ค่อยมี แล้วถ้าภาพในระยะต่อไปมันมีความเสี่ยงมากขึ้นภาคการผลิตก็มีความเสี่ยงอีกถ้ามามองดูในแง่ของพวกฝั่งด้านการบริโภคเนี่ยก็แบบก็จะเห็นว่าสินค้าที่เป็นสินค้าคงทนรถยนต์อะไรต่างๆก็ยังค่อนข้างแย่จากสินเชื่อที่มันตึงตัวมากใช่ไหมฮะ ส่วนการเบิกจ่ายภาครัฐก็ทรงๆเพราะว่ามันเป็นเดือนสิงหามันเป็นปลายของปีงบประมาณที่แล้วนะครับผมนะแล้วก็ความเสี่ยงสูงสุดก็คือเรื่องของเงินบาทที่ในช่วงไตรมาสที่ผ่านมามันแข็งค่าขึ้นค่อนข้างมากนะครับผม
ค่ะ อืม
ในโมเดลของเราที่เราเอาตัวเลข
ตอนนี้ก็อ่อนแล้วนะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็กลับมาอ่อนขึ้นนะครับผมก็คือในโมเดลของเราเนี่ยในภาพของตัวภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะถ้าดูในเดือนสิงหาแล้วก็มาทำเป็นตีเป็น GDP ที่เราเรียก GDP now เนี่ยมันจะเหลือแค่ 2.5% นะครับผมก็เหมือนกับกลับลงมาตอนช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ดูดีค่อนข้างดีนะโตเหมือน 3.8 อะไรต่างๆนะครับผมก็แน่นอนตัวนี้ดัชนีพวกนี้มันจะเหวี่ยงหน่อยก็คือตามตัวเลขรายเดือนซึ่งตัวเลขรายเดือนมันก็จะเหวี่ยงแต่ว่าถ้าเป็นไตรมาสมันจะนิ่งมากขึ้นแต่ถ้าดูภาพนี้คือจริงๆก็ไม่ได้สดใสเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้ามองไปในอนาคตความเสี่ยงก็คือเรื่องของภาพของน้ำท่วมนะก็ยังจะกระทบต่อในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับผมมาประมาณ 0.6 นะตัวเงินเฟ้อไทยใช่ไหมครับผมซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยผมไปดูไส้ในเนี่ยผมกังวลอย่างนึง
อืม อืม
คือเงินเฟ้อ ผู้บริโภคในโต 0.6 เงินเฟ้อผู้ผลิตติดลบไปประมาณ 0.8 นะครับผมจากที่เคยบวกอยู่ประมาณ 1กว่าแล้วไปดูไส้ในของเงินเฟ้อผู้ผลิตเพราะว่าตัวราคาสินค้าขั้นกลางก็คือพวก
อืม
ตัวเรื่องของ อุปกรณ์เรียกว่าวัตถุดิบในการที่จะมาผลิตที่ประกอบแล้วระดับหนึ่งอย่างเช่นว่าเหล็กแท่งเหล็กเส้นเหล็กอะไรเงี้ยโหราคา
อ่า
ลดลงมากนะน้ำมันก็ไม่ได้สูงอะไรต่างๆมันบ่งชี้ว่า เวลาถ้าเผื่อเราเห็นในตัวดัชนีราคา PPI เนี่ย ผู้ผลิตเนี่ยที่ลดลงมากเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นตัว leading ของเศรษฐกิจที่การภาคการผลิตที่มันจะเริ่มแย่ลง นะมันบ่งชี้ว่า
อืม
demand มันน้อยลงมัน demand มันน้อยลงมันก็ทำให้ ความต้องการสินค้าพวกนี้มันน้อยลงไปด้วยนะครับผมก็แต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลจากเรื่องของจีนที่เขาตีตลาดอย่างที่เราคุยกันนะฮะที่เขาผลิตมามหาศาลแล้วก็ทุ่มตลาดอะไรต่างๆแต่ก็ในทางหนึ่งผมก็กังวลว่ามันเป็นสัญญาณของการเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงรอบใหม่นะฮะ
อ่าอ่าฮะ
ในภาพใหญ่นะครับผมฉะนั้น
ครับ
พอมองเป็นภาพอย่างนี้เนี่ย ก็เลยมองภาพว่าถ้าในมุมผมก็มองว่าเฮ้ยตัวกนง.นะก็น่าจะสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้ในการประชุมเดือนตุลา นะครับผมนะทั้งความเสี่ยงน้ำท่วมทั้งเรื่องของภาวะการเงินที่ตึงตัวแล้วก็เงินบาทที่ในช่วงก่อนหน้าที่มันแข็งค่าค่อนข้างมากถึงแม้ตอนนี้มันจะลงมาแล้วก็แต่ก็33นะฮะแต่ว่าไตรมาสที่แล้วมันคือ36นะครับผมนะ
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความเสี่ยงเศรษฐกิจในระยะต่อไปที่มีมากขึ้นนะครับผมแต่ว่า ก็ เนี่ยผมก็นั่งคิดอยู่นานเพราะว่าวิวของแต่ละที่เนี่ยส่วนใหญ่นะนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นวิวที่ out of consensus หรือว่าอาจจะเหนือกว่านักเศรษฐศาสตร์ที่เขามองกันนะส่วนใหญ่คือเขามองว่าคราวนี้คงอาจจะลงก็น่าจะลงในเดือนธันวาใช่ไหมครับผมก็เลยลองช่วงนี้กำลัง ฮิต AI นะครับผมก็ไปซื้อไอ้ตัวโปรแกรม AI มานะชื่อ Claude อันนี้ดีมากเลย
อ๋อฮะ
นะเป็นคู่แข่งของ ChatGPT ให้มันคือผมก็ฟีดข้อมูลทุกอย่างที่เรามีเพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะยังวิเคราะห์ตัวเลข
ให้มันเดาให้ อืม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 
ทางเศรษฐกิจไม่ได้ใช่ไหมที่เป็น Excel ไฟล์อะไรเงี้ยโยนทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ทั้งบทวิเคราะห์ทั้งอะไรแล้วให้เขาวิเคราะห์แล้วให้เขาประมวลว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยในเดือนตุลาเป็นเท่าไหร่เขามองว่าค่อนข้างต่ำโดยที่เขาใช้
อืม
อืม
เหตุผลนะฮะของการที่บอกว่า ตัวแบงก์ชาติเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาคือความเป็นอิสระของธนาคารกลาง และช่วงที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> มันโดน
อ๋อครับ
คือแบงก์ชาติก็ลงแรงกดดันจากรัฐบาลนะเรื่องของประเด็นด้านตั้งคณะกรรมการแบงก์ชาติใหม่นะฮะธปท.นะฮะท่านใหม่ใช่ไหมฮะรวมถึงเรื่องของการผลักดันข้อเสนอมาตรการต่างๆเช่นในเรื่องของการนำเงินนำลดเงินนำส่ง
อ่า
FIDF เนี่ยนะจาก 0.46 ไป 0.23 เนี่ยซึ่งเชื่อว่าอันนี้แบงก์ชาติน่าจะยอมในจุดนี้ซึ่งถ้าเป็นจุดนี้แล้วเนี่ย ท่ามกลางกระแสอะไรต่างๆก็เป็นไปได้ว่าจะคงในเรื่องของการที่จะคงดอกเบี้ยเพื่อโชว์ว่าเขามีรูม
ยังมีอิสระ
และเขามี
อืม
อิสรภาพใช่มีอิสระ
อืม อืม
ก็ฟังแล้วก็ก็ดีเหมือนกันนะตัวAI เขามองภาพอย่างนี้นะ
อืมอืม
ก็ดูแปลกดีครับผมครับ
ครับ ก็อาจจะเป็นอย่าง AI ว่านะอาจารย์แต่อาจจะมี keyword ทำนองว่าอาจจะลดในรอบต่อไปอะไรทำนองนั้นน่ะที่ออกมาสัญญาณทำนองนั้นนะ
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ใช่ใช่ก็เป็นไปได้นะครับ